จริงๆแล้วเมื่อเราทำได้อย่างถูกต้องและเป็นผลสำเร็จเรียบร้อยแล้วไม่จำเป็นต้องสวดบทบาลีใดๆก็ได้เพราะมันเกิดความผลสำเร็จแล้ว เมื่อเราไม่ได้เข้าใจบทบาลีเราเลยถือเอาการสวดเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งที่เชื่อว่าเมื่อพระสวดแล้วเรากรวดน้ำบุญจะสำเร็จแก่ผู้ที่ละโลกนี้ไป มันจึงไม่เข้ากันกับหลักคำสอนที่พระสวดแท้ๆเนี่ยว่าเราต้องให้ทานและอุทิศจึงจะสำเร็จ และสำเร็จในขณะนั้นทันทีอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุ สัพเบปุเรนตุสังขปาความคิดนั้นก็คือเต็มรอบคือคือคิดอุทิศไปเท่าไหร่บุญก็เต็มรอบตามความคิดนั้นจันโดปนารโสยถาเต็มรอบขนาดไหนเขาบอกเต็มรอบประดุจดั่งดวงจันทร์วันเพ็ญด้วยเปรียบเทียบอีกว่ามณีโชติรโสยถาก็คือประดุจดั่งแก้วมณีโชตินั่นหมายถึงว่าบุญไปตามกระแสจิตกระแสความคิดไม่ได้ไปตามกระแสน้ำเพราะบุญเป็นนามธรรมจะไม่สามารถไปตามกระแสน้ำได้ หลักการทางพุทธศาสนาที่เราเข้าใจผิดพลาดมาโดยตลอดพระอาจารย์จะพยายามทำให้เกิดความเข้าใจและหลักธรรมอื่นๆอีก